เกมแนว FPS หรือ First Person Shooting นั้นมีประวัติมาอย่างยาวนาน อาจจะเรียกได้ว่าอยู่คู่กับวงการเกมมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยก็ว่าได้ ซึ่งก็จะมีทั้งเป็นแบบยิงเอามันหรือระบายอารมณ์ไปจนถึง shooting แบบเน้นเนื้อเรื่องเข้มข้น มาในวันนี้พวกเราชาว TAGs จะมาแนะนำ 10 เกมยิงปืนให้เพื่อนๆได้รับชมกัน โดยจะมีเกมอะไรกันบ้างมาตามดูกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เกมแรก Battlefield เกมยิงปืนในช่วงสงคราม ภาคแรกคือ Battlefield 1942 ถูกปล่อยออกมาให้เล่นในปี 2002 โดยโหมดคลาสสิกที่ใครหลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือโหมดยึดฐาน ตัวเกมจะมีจุดเด่นอยู่ที่ผู้เล่นสามารถร่วมเล่นกันได้หลายคน โดยจะสามารถเล่นได้ทั้งระบบ Co-op ออนไลน์หรือจะสร้างห้องเพื่อเล่นกับเพื่อนและ AI ก็ได้ ซึ่งจะต้องทำภารกิจตามโหมดที่เลือกไว้ ซึ่งจะมีทั้งชิงธง ยึดฐานที่มั่น หรือจะคลาสสิกแบบโหมด Team Deathmatch และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจที่ทำให้เกม Battlefield นั้นได้รับความนิยม นั่นก็คือความสามารถเลือกขับยานพาหนะต่างๆ ในแผนที่ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นรถจิ๊ป รถถัง เรือรบ เรือโดยสาร เครื่องบินเจ็ต หรือเฮลิคอปเตอร์ ทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกแผนการและรูปแบบการเล่นได้หลากหลายและสนุกมากยิ่งขึ้น และตัวเกม Battlefield นั้นยังนับเป็นเกมแรกๆของเกม FPS ที่มีระบบเลือกตำแหน่งออกมาอีกด้วย โดยจะแบ่งเป็นแต่ละสายเช่นปืนกล ปืนหนัก หรือแพทย์สนาม โดยภาคที่ทางเราแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่น Battlefield มาเลยนั้น จะเป็นภาค Battlefield 2 3 และ Battlefield Bad Company เกมที่ 2 Call of Duty อีกหนึ่งซีรีส์เกมสุดฮิตที่มีหลายสิบภาค ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเกมแรกที่ปล่อยออกมานั้นจะชื่อว่า Call of Duty ในปี 2003 โดยตัวเกมจะทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างดี ทั้งรายละเอียดปืน เสียง เนื้อเรื่อง ซึ่งตัวเกมจะทำออกมาหลายภาค โดยแต่ละภาคก็จะมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกัน มีทั้งในช่วงสงครามโลกยันไปถึงสงครามในอนาคตอันใกล้ ในระบบการเล่นนั้น Call of Duty นั้นเรียกได้ว่าครบเครื่องและคุ้มค่ามาก เพราะลำพังแค่ซื้อแผ่นมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องอย่างเดียวก็เต็มอิ่มจุใจแล้วสำหรับงานเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และโหมด Co-op ที่ทำออกมาได้ดี มีโหมดให้เล่นหลากหลาย และในปัจจุบันยังมีโหมด Warzone ซึ่งกำลังเป็นโหมดที่ฮิตมากๆอยู่ในตอนนี้อีกด้วย ภาคที่แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นและอยากลองเปิดใจดู ภาคแรกเราแนะนำเป็นภาค Call of Duty Modern Warfare Remaster ซึ่งเป็นภาคเก่าเมื่อปี 2007 แต่ได้ถูกนำมา Remaster ใหม่เมื่อปี 2016 ให้ภาพร่วมสมัยและสดใหม่ยิ่งขึ้น ซึ่งถูกนับว่าเป็นภาคที่เนื้อเรื่องดีที่สุด และใครที่ชอบเรื่องสมัยสงครามโลก ทีมงานเราก็ขอแนะนำเป็น Call of Duty World War II นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นโหมด Warzone จะอยู่ในภาค Call of Duty Modern Warfare 2 เกมที่ 3 Half-Life เปิดตัวครั้งแรกในปี 1997 นับว่าเป็นเกมที่เรียกเสียงฮือฮาได้ดีในยุคนั้น เพราะเกม FPS ส่วนใหญ่ที่ออกมาก่อนหน้าส่วนใหญ่จะเป็นแนวเน้นยิงเอาสะใจ ปริศนาก็จะง่ายๆไม่ซับซ้อน แต่ Half-Life นั้นยกระดับของวงการ FPS ไปอีกขั้น ด้วยงานเนื้อเรื่องที่เข้มข้นที่เราจะได้รับบทบาทเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกในสถานทดลองทางวิทยาศาสตร์ และในระบบออนไลน์นั้นจะมีเพียงโหมด Deathmatch ที่จะเป็นแบบเจอหน้าใครก็ยิงกันให้เละไปหมด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามที่แม้ปัจจุบันจะผ่านไปแล้วกว่า 20 ปี แต่ถ้าโหลดมาเล่นก็ยังสามารถหาห้องเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เสมอ โดยในปัจจุบัน Half-Life จะทำภาคหลักออกมาแล้วทั้งหมด 2 ภาค โดยในภาค 2 นั้นก็นับว่าทำออกมาได้ดี เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง และยังมีระบบลูกเล่นที่เล่นกับระบบฟิสิกส์ต่างๆ ที่จะคำนวณถึงมวลน้ำหนักของสิ่งของแต่ละชิ้น หากเราวางของสิ่งหนึ่งที่มีน้ำหนักต่างกัน ผลที่ออกมาก็จะต่างกันไปด้วย ส่งผลให้ Half-Life 2 ยังคงได้รับความนิยมและถูกใจแฟนๆอยู่ ภาคที่เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆเล่น หากมีเวลาก็อยากให้ลองทั้ง2ภาคเลยนะครับ เพราะดีทั้งคู่เลยจริงๆ เกมที่ 4 Counter Strike อีกหนึ่งเกมสุดฮิตที่เคยดังเป็นพลุแตก ชนิดที่ว่าสมัยก่อน ถ้าเดินเข้าไปในร้านเกมไหนแล้ว แล้วก็จะต้องได้ยินเสียงเกมนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือ Counter Strike ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2000 และเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยกระดับวงการ FPS และทำให้ตัวเกมถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายเป็นวงกว้างมากขึ้น โดยตัวเกมนั้นจะเป็นการเล่นระบบ co-op แบบทีม 5 ต่อ 5 หรือมากกว่านั้นตามแต่ละแผนที่ ซึ่งจะแบ่งฝ่ายเป็นทีมตำรวจและผู้ร้าย โดยจะมีโหมดให้เลือกระหว่างการวางระเบิดและทีม Deathmatch ซึ่งผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือจะสร้างห้องเพื่อเล่นกับ AI ก็ได้ ตัวเกมถูกทำออกมาหลายภาคและยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยผู้เล่นทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ภาคที่ทางเราแนะนำจะให้เล่นนั่นก็คือ Counter Strike Global Offensive เกมที่ 5 Doom นับเป็นอีกหนึ่งเกมสุดคลาสสิกที่มายกระดับของวงการเกมแนว FPS ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 ตัวเกมจะเป็นแนวเดินยิงเลือดสาด ซึ่งในยุคนั้นเรียกได้ว่า Doom นั้นดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว จนกลายมาเป็นต้นแบบให้กับเกมแนว FPS รุ่นน้องยุคหลังๆตามมาอีกมากมาย และตัวเกม Doom นั้นก็ได้ทำภาคต่อและภาคเสริมออกมาอีกเรื่อยๆ รวมถึงยังเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกทำเป็นหนังในปี 2005 อีกด้วย โดยสำหรับคนที่มองว่า Doom ภาคแรกนั้นอาจจะเก่าเกินไปอาจจะเข้าไม่ถึง พวกเราขอแนะนำ Doom ในปี 2016 และ Doom Eternal เลยครับ เกมที่ 6 Overwatch อีกหนึ่งเกมที่ใครหลายคนที่ถ้าไม่เคยเล่นอย่างน้อยก็ต้องเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้างกับ Overwatch ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 ตัวเกมจะเป็นการเล่นรูปแบบ Co-op เต็มรูปแบบ โดยจะแบ่งทีมผู้เล่นเป็นทีม 5 ต่อ 5 คล้ายๆกับ Counter Strike แต่สิ่งที่ทำให้ Overwatch นั้นแตกต่างและเป็นจุดเด่นเลยนั่นก็คือเหล่าฮีโร่ที่ผู้เล่นต้องเลือกนั่นเองนะครับ โดยฮีโร่แต่ละตัวนั้นจะมีความสามารถ skill และท่าไม้ตายที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งจะมีการแบ่งฮีโร่ออกเป็นสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายโจมตี ป้องกัน และ support ทำให้การเล่นนั้นสนุกและหลากหลายมากยิ่งขึ้น เมื่อผสมผสานความเป็นแฟนตาซีเข้าไปด้วย ซึ่งจะแตกต่างจากเกมแนว FPS อื่นๆทั่วไป ที่จะเน้นแค่เรื่องยุทโธปกรณ์และสิ่งนี้เองทำให้เกม Overwatch ยังคงมีผู้เล่นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยตอนนี้ทางค่ายได้ปล่อยให้เล่นฟรีอยู่สำหรับภาคแรก เพื่อนๆก็สามารถไปหาดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับ เกมที่ 7 Serious Sam อีกหนึ่งเกมที่ไม่ว่าใครที่เป็นสาย FPS ก็ต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนกับ Serious Sam เกมเดินยิงลูกเดียวไม่สนใจเนื้อเรื่องไม่สนใครไม่ต้องสนอะไรเลย เล่นคนเดียวก็สนุกเล่นกับเพื่อนก็มัน โดยในภาคแรกนั้นตัว Serious Sam นั้นจะมีธีมอยู่ที่ทะเลทรายกลางเมืองอียิปต์เป็นหลักทำให้ผู้เล่นได้เพลิดเพลินกับสถาปัตยกรรมโบราณของเมืองอียิปต์ที่จะมีทั้งวิหารและพีระมิด ผสมรวมเข้ากับเหล่าเอเลี่ยนต่างดาวที่จะบุกเข้ามาหาเราอย่างไม่ขาดสาย ที่เราต้องทำก็มีเพียงเอาตัวรอดและหาปืนมายิงมันอย่างเดียว แต่ถ้ายังหาปืนคู่ใจไม่ได้ เราขอแนะนำ
Daniel Defense MK18 ปืนบีบีกันรุ่นใหม่ ลิขสิทธิ์แท้จากผู้ผลิตอาวุธปืน custom เลื่องชื่อจากไต้หวัน ผลิตจากโลหะทั้งกระบอก มาพร้อมระบบไก Smart Trigger Triple S3 ที่มีระบบ Pre-Cocking ที่ตอบสนองการลั่นไกได้ดั่งใจ โดดเด่นด้วยระบบ gearbox แยกที่ช่วยให้ซ่อม แต่งได้ง่ายกว่า gearbox ติด และแม็ก 300 นัด ยิงรัวๆ ไม่กลัวหมด สั่งซื้อได้ที่ NSP Hobby ใครอินก็จัดเลย
ภาคที่แนะนำก็ต้องเป็นภาค Serious Sam The First Encounter ภาคแรกสุดเลยนะครับ ที่ภายหลังได้มีการนำกลับมา remaster ใหม่ให้ภาพสวยและร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เกมที่ 8 Rainbow Six เปิดตัวครั้งแรกในปี 1998 ซึ่งตัวเกม Rainbow Six นั้นจะอยู่ในจักรวาลของ Tom Clancy โดยตัวเกมจะมีแนว FPS เน้นยุทธวิธี โดยผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นหน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายจากทีม Rainbow โดยตัวเกมจะเน้นการเล่นเป็นแบบแผน เราและผองเพื่อนต้องวางแผนในการเข้าทำภารกิจ และจะมีสายให้เลือกที่แตกต่างกันสำหรับผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตำรวจหรือผู้ร้าย ซึ่งแต่ละสายนั้นก็จะมีความสามารถและหน้าที่แตกต่างกันไป เช่นตัวที่สามารถเจาะหรือทำลายกำแพงได้ หรือจะเชี่ยวชาญในการใช้ระเบิด EMP ส่วนในฝ่ายป้องกันก็จะมีความสามารถในการตั้งรับเช่นอุปกรณ์ที่บล็อกสัญญาณอุปกรณ์เคลื่อนที่ระยะไกล ทำให้ตัวเกมนั้นดูมีความสมจริงและหลากหลาย แล้วแต่ผู้เล่นและกลุ่มเพื่อนจะวางแผนการเล่นกันแบบไหน โดยภาคที่แนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น ผมขอแนะนำภาค Rainbow Six Vegas 2 กับภาค Rainbow Six Siege แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ภาคที่ภาพคมชัด ทันสมัยหน่อยก็แนะนำเป็นภาค Rainbow Six Extraction ที่เพิ่งออกมาเมื่อปี 2022 นี้เลยครับ เกมที่ 9 Far Cry อีกหนึ่งเกม FPS เนื้อเรื่องเข้มข้นที่ทำออกมาหลายต่อหลายภาคกับ Far Cry ซึ่งนับได้ว่าเป็นเกมแรกๆที่ได้พัฒนาการเล่นให้ผู้เล่นสามารถกดเล็งผ่านศูนย์ยิงได้ โดยถ้าไม่นับการเล็งของ sniper แล้ว เกมอื่นๆเวลากดเล็งธรรมดาจะเหมือนเพียงแค่ซูมหน้าจอเข้าไปเฉยๆ แต่กับ Far Cry นั้นได้นำลูกเล่นนี้มาใช้กับทุกปืนยันปืนพก โดยธีมเกมของ Far Cry นั้นเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะพูดถึงการเข้ายึดอำนาจของเหล่ากลุ่มเผด็จการ มีทั้งมาเฟีย ค้ายาเสพติด หรือผู้มีอิทธิพลต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในประเทศโลกที่ 3 ตัวร้ายหลักของแต่ละภาคค่อนข้างมี character ชัดเจน เป็นภาพจำให้กับแฟนๆที่ตามเล่นได้เป็นอย่างดี ทำให้ปัจจุบัน Far Cry ถูกทำออกมาแล้วทั้งหมด 6 ภาคหลัก และมีภาคแยกตามออกมาอีก ภาคที่พวกเราอยากแนะนำจะเป็นภาค Far Cry 2 และ 3 แต่หากอยากได้ภาพสมัยใหม่หน่อยก็จะเป็นภาค 6 แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปยุคย้อนยุค ก็แนะนำภาค Far Cry Primal เลยครับ เกมที่ 10 Halo อีกหนึ่งเกมสุดคลาสสิกที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2001 ตัวเกมจะเป็นการยิงปืนสู้รบโดยมีธีมหลักเป็นอวกาศหรือดวงดาวอื่นที่ไม่ใช่โลก ตัวเกม Halo นั้นถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้ทั้งหมดแบบเนื้อเรื่องและโหมด multiplayer ที่มีจุดเด่นเป็นแบบ sandbox แผนที่กว้างขวางผู้เล่นจำนวนเยอะ เข้าต่อสู้กันตามโหมดที่เลือกไว้ และอีกสิ่งที่ทำให้ Halo นั้นได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ก็ต้องบอกว่าในด้านงานเนื้อเรื่องนั้นทำออกมาได้ดีมีความไซไฟอยู่ครบถ้วน ตัวเกมสามารถเดินยิงไปได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องคิดมาก อุปกรณ์และปืนต่างๆ ภายในเกมมีให้เลือกเล่นได้อย่างหลากหลาย โดยภาคที่พวกเราอยากแนะนำจะเป็น Halo 3 Halo Combat Evolved Halo Reach และสำหรับคนที่อยากได้ภาพร่วมสมัยใหม่ๆหน่อยแล้วก็แนะนำเป็นภาค Halo Infinite เลยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ 10 เกม FPS หรือ First Person Shooting ที่เราได้เอามาแนะนำให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ รู้สึกอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเรานะครับ แล้วถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ